ที่นครนายกคลิปเป็นข่าว พระร่วง-พระรอด พระขับรถไถบรรทุกกระเบื้องเกิดสลักสาลี่ขาด ลูกพ่วงยกหน้าลอยพระกระโดดหนีทัน จากคลิปที่เจ้าอาวาสได้ถ่ายพระลูกวัดกำลังช่วยกันทำงานขับรถไถบรรทุกกระเบื้องเก่าไปเก็บเพื่อเตรียมจัดสถานที่ทำบุญงานกฐิน ขับรถไถมาได้สักพักสลักลูกพ่วงเกิดขาดลูกพ่วงยกหน้าลอยพระกระโดดหนีได้ทัน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ที่วัดโปร่งไผ่จันทรังสีตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 13 ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พระมหาพยัพพุทธพโล เจ้าอาวาสวัดโปร่งไผ่จันทรังสีได้จัดเตรียมสถานที่เตรียมต้อนรับงานกฐินสามัคคีขึ้นในวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 จึงได้ทำความสะอาดบริเวณภายในวัดเพื่อจัดเตรียมสถานที่ต้อนรับสาธุชนผู้ใจบุญและให้ลูกพระลูกวัดช่วยกันทำความสะอาดและขับรถไถแบบมีลูกพ่วงขนกระเบื้องเก่าไปเก็บไว้ใต้ถุนศาลาแต่ในช่วงที่ขับรถไถลงสนามหญ้าที่มีผิวขรุขระทำให้เกิดสลักล็อกสาลี่ขาดหลุดลงจากรถไถ ทำให้ช่วงหน้าของลูกพ่วงยกหน้าลอยส่วนพระลูกวัดได้รีบกระโดดลงมาทันไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆจึงเกิดมีคำว่าพระร่วงดังกล่าวครับ
หลวงพ่อช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าสาลี่ขาดยังไงครับ
อ๋อ <laughs> ก็ มัน พระที่วัดเนี่ยกำลัง จะจัดงานกฐินนะโยม ก็ ข้าวขนข้าวของชาวบ้านก็เอารถไถขึ้นมาให้ แล้วก็ไม่มีใครจะขับนะ เอาพระเราขับ สลีก็เลยหักอย่างที่เห็นนะจ๊ะโยม จะสร้างโบสถ์ตรงนั้นนะจ๊ะโยม วัดเก่าสร้างมาหลายปีแล้ว วัดปงไผ่ยังไม่มีโบสถ์กับเขาเลยสร้างมาหลายปีแล้วโยม มีศรัทธาก็มาร่วมบุญกันนะ สร้างอุโบสถด้วยกันวันที่26โยมกฐินนะจ๊ะ โยมนะก็มีโยมขึ้นมา ทำบุญกันบ้างแล้วล่ะตอนนี้ ก็มีขึ้นมาแล้วนะโยมนะมีโรงทาน ใครมีศรัทธาก็เอา อาหารหวานข้าวมาทำเป็นโรงทานได้
สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน